ภารกิจพาคุณหลานเที่ยวงานวัด ประจำปีลานหอยมาดูกันนะคะว่าสนุกแค่ไหน ตักมัจฉาพาโชคไปค่ะ อยากได้พัดลมมากแต่ไม่รู้อะไรจะอยู่ข้างในนะคะทำบุญไปกับวัด โอ้โห จัดไปเลยค่ะ ตักต่อไม่รอแล้ว กวางตุ้งจ้วงไปยาวๆค่ะ เพราะว่ารางวัลมันอยู่ข้างใน ได้เวลาลุ้นแล้วค่ะว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง มาดูกัน โอ้ย สรุปได้เสื้อหนึ่งตัว โอ้โห ดีใจค่ะ ไม่หนำใจเอาอีกสิบใบค่ะ เพื่อพัดลมของเรา กวางตุ้งทำหน้าที่ตักค่ะ ตักไปค่ะ อย่ารีรอ จ้วงไปลึกๆนะคะ โอ้โห งานนี้เพื่อวัดของเราค่ะนะคะ นานทีปีหนจะได้มาร่วมสนุกกับมัจฉาพาโชค น้องก็ตักไปค่ะ ไข่ในนั้นจะมีพัดลมกี่อันนะ มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นไปลุ้นมานะคะ เจอแต่โชคดีค่ะ ไม่ได้เลยพัดลมได้แต่บุญค่ะ ขนมอีกยี่สิบกว่าถุงนะคะ นางไม่ยอมค่ะ ผ่านดนตรีย้อนยุคนะคะ หนูอยากขึ้นไปเต้นกับคุณป้า ต้องส่งตัวแทนขึ้นไปนะคะ โอ้โห ดูดูนางดูนาง นะ เจอเพลงถูกใจ เต้นเลยค่ะ อื้อหือ ต้องบอกว่าการชอบเต้นชอบร้องเนี่ยอยู่ในสายเลือดเลยนะคะ ยิ่งกว่าทุกอย่างเนี่ยคิดเองทำเองหมดเลย อืม เดี๋ยวรอดูกันมีอีกเพลงหนึ่งถูกใจกว่านี้อีก อันนี้แบบเบาๆนะ ซอฟต์ก่อนนะคะ เออ เดี๋ยวเจอท่อนฮุกเนี่ยจะเอาไม่อยู่ เอ๊ะ เจอคุณย่า คุณย่าขึ้นไปเต้นด้วย ถึงขั้นสวัสดีคุณหลานนะคะ อือหือ อ่ะ มาแล้วค่ะนะคะ เพลงถูกใจของนาง พี่จะพาไปล่องใต้ค่ะ ฟ้อนยาวไปค่ะ เพลงสุดท้ายก่อนลงเวที ให้นางมีความสุขอย่างเต็มที่
ไม่เคยเห็นเมียหรือเปล่า หนูรักคุณป้า หนูรักคุณป้า ทุกคนจำไว้ทุกคนต้องรักทุกคนแล้วหนูรักคุณป้าของหนู หนูไม่เคยรักใครหนูรักป้าคนเดียว และรักป้าจังเลย รักป้า